วันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการรวมภาพ PNG หลาย ๆ ภาพให้มาอยู่ในภาพเดียวกันด้วยโปรแกรม Photoshop กันค่ะ เริ่มแรกเราก็เปิดไฟล์ภาพเข้ามาในโปรแกรม Photoshop เลย คลิปนี้ไม่มีการแจกไฟล์ภาพ PNG เพราะฉะนั้นคุณเตรียมไฟล์ภาพของคุณเอาไว้ได้เลย เปิดเข้ามาในโปรแกรมนะคะ ทุกไฟล์เลยนะ จากนั้นเราไปเลือกเครื่องมือ Crop Tool ตรง Ratio เนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ให้เป็น Ratio เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ ด้านขวาให้ไปดูตรง Fill ให้เป็น Transparent Default นะ จากนั้นเราก็ปรับสัดส่วนทั้งซ้ายและขวาให้ได้ในขนาดที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราก็เอาภาพอื่นๆที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เอามาเรียงกันบนหน้ากระดาษที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้เลยตามตัวอย่างในคลิปนี้ค่ะ หากพื้นที่ด้านข้างมันกว้างไปเราก็เลือกเครื่องมือ Crop Tool มาปรับด้านข้างให้ขยับเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะ จากนั้นให้คุณไปเลือก layer บนสุดด้านขวามือและกด Shift ค้างไว้และเลือก layer ล่างสุด กด Ctrl E เพื่อเป็นการรวม layer ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Save เฉยๆได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการรวมภาพหลายๆภาพเข้ามาในภาพเดียวกัน